หมดอายุแล้วค่ะหมดอายุไขแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีกนิดนะคะทุกคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ สามสามวิครึ่งนะคะทุกคนให้ทุกคนชมดูเนาะว่าฝนบ้านจะตกแรงขนาดไหนค่ะแต่โชคดีนะคะทุกคนไม่มีฟ้าร้องไม่รู้ทางหนองหินไม่น่าจะตกนะคะทุกคนทางหนองหินฟ้าสว่างปึ๊บเลยค่ะทุกคนดูดิ เนาะฟ้าสว่างปึ๊บเมืองเลยก็ฟ้าสว่างนะปุ้มเลยค่ะทุกคนค่ะ ท้องฟ้ามืดตืดเลยค่ะทุกคน มันก็หยุดลงอีกแล้วค่ะทุกคนหยุดลงเดี๋ยวก็ แรงขึ้นค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ หยุดลงนะคะทุกคนถึงโอเคนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายค่ะเพราะว่าถ้าไม่ดีใจก็ไม่ได้กินข้าวเนาะทุกคนค่ะก็ไม่ได้กินข้าวนะแรงขึ้นค่ะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะทุกคนค่ะให้ทุกคนเลยชาวนาก็จะได้ดำนาเราก็ดีใจกับชาวนานะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำนานะคะทุกคนค่ะเราก็ดีใจดอกไม้สวยสวยแต่ไม่สวยหรอกค่ะพูดเล่นนะคะทุกคน ไม่สวยเรื่อยนะคะทุกคนเนาะทุกคนค่ะดูดิกล้วยก็ชอบน้ำนะคะทุกคนเห็นกล้วยชอบน้ำไหมนู่นกล้วยนะคะทุกคนเลยชาวนาก็จะได้ดำนาเราก็ดีใจกับชาวนานะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำนานะคะทุกคนค่ะเราก็ดีใจค่ะไม่มืดค่ะทุกคนทางเมืองเลยก็ไม่มืดนะคะทุกคนค่ะเราจะให้ซูมให้ดูเนาะอันนั้นคือทางเมืองเลยนะคะเห็นฟ้าท้องฟ้าสว่างสว่างนะคะทุกคน มันก็หยุดลงอีกแล้วค่ะทุกคนหยุดลงเดี๋ยวก็ แรงขึ้นค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ หยุดลงนะคะทุกคนดูฝนนะคะดูฝนเนาะคือจะจะเอาประมาณสักสามสักอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะทุกคนตกแรงกว่าทุกวันนะคะทุกคนค่ะเราก็จะให้ทุกคนดูเนาะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะเนาะ นะ มันก็หยุดลงอีกแล้วค่ะทุกคนหยุดลงเดี๋ยวก็ แรงขึ้นค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ หยุดลงนะคะทุกคนสามสามวิครึ่งนะคะทุกคนให้ทุกคนชมดูเนาะว่าฝนบ้านจะตกแรงขนาดไหนค่ะแต่โชคดีนะคะทุกคนไม่มีฟ้าร้องเนาะแรงขึ้นแรงขึ้นทุกวันเลยค่ะทุกคนก็พาทุกคนดูดอกไม้ด้วยนะคะทุกคนดอกไม้เราสวยสวยนะคะทุกคนได้เวลานางก็ตกค่ะทุกคนค่ะได้เวลานางก็ตกมาให้ตลอดเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ ดีแต่ไม่มีลมนะคะพี่ๆอันนี้แรงเป็นพิเศษเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็เป็นอันที่แรงไม่เสร็จเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็ดีใจนะคะ ทุกคนที่ฝนตกเนาะดีใจมากๆดูฝนนะคะ ดูฝนเนาะคือจะ จะเอาประมาณสักสามเลย ชาวนาก็จะได้ดำนาเราก็ดีใจกับชาวนานะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำนานะคะ ทุกคนค่ะ เราก็ดีใจค่ะไม่มืดค่ะ ทุกคนทางเมืองเลยก็ไม่มืดนะคะ ทุกคนค่ะเราจะให้ซูมให้ดูเนาะอันนั้นคือทางเมืองเลยนะคะ เห็นฟ้าท้องฟ้าสว่างสว่างนะคะ ทุกคน คือเมืองเลยเนาะ แต่ทางเขาเรียกต้นอันนี้ของเราจะตายแล้วล่ะค่ะ ทุกคนเขาเรียกอะไรเนาะเขาเรียกอะไรบ้างเราก็ลืมชื่อค่ะทุกคนนะคะ ทุกคนคะ ดอกแคเราก็ สวัสดีค่ะทุกคนตกแรงกว่าทุกวันนะคะ ทุกคน เราให้ทุกคนดูนะคะ จังหวะช่วงบ่ายๆนางก็จะตกที่น้องๆเพื่อนๆค่ะดีแต่นางไม่มีลมเนาะ ทางบ้านใครตกบ้างเนาะทางบ้านใครตกบ้างคะทุกคนค่ะ เลยชาวนาก็จะได้ดำนาเราก็ดีใจกับชาวนานะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำนานะคะ ทุกคนค่ะเราก็ดีใจเขาเรียกต้นอันนี้ของเราจะตายแล้วล่ะค่ะ ทุกคนเขาเรียกอะไรเนาะเขาเรียกอะไรบ้างเราก็ลืมชื่อค่ะทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ ดอกแคเราก็ที่น้องๆเพื่อนๆค่ะดีแต่นางไม่มีลมเนาะ ทางบ้านใครตกบ้างเนาะทางบ้านใครตกบ้างคะทุกคนค่ะ เรื่อยนะคะทุกคนเนาะทุกคนค่ะดูดิกล้วยก็ชอบน้ำนะคะ ทุกคนเห็นกล้วยชอบน้ำไหมนู่นกล้วยนะคะ ทุกคนโอเคนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายค่ะเพราะว่าถ้าไม่ดีใจก็ไม่ได้กินข้าวเนาะทุกคนค่ะก็ไม่ได้กินข้าวนะแรงขึ้นค่ะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะทุกคนค่ะให้ทุกคนได้เวลานางก็ตกค่ะทุกคนค่ะได้เวลานางก็ตกมาให้ตลอดเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ ดีแต่ไม่มีลมนะคะพี่ๆเลยนะคะทุกคนเนาะทุกคนค่ะดูดิกล้วยก็ชอบน้ำนะคะ ทุกคนเห็นกล้วยชอบน้ำไหมนู่นกล้วยนะคะ ทุกคนหมดอายุแล้วค่ะหมดอายุไขแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีกนิดนะคะทุกคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ ได้เวลานางก็ตกค่ะทุกคนค่ะได้เวลานางก็ตกมาให้ตลอดเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ ดีแต่ไม่มีลมนะคะพี่ๆเลยหนาฝนตกเลยค่ะทุกคนเห็น ท้องฟ้าก็มืดตึ๊บเลยตอนนี้ได้สองชั่วโมงเต็มๆแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดู ดูฝนนะคะดูฝนเนาะคือจะจะเอาประมาณสักสามสามโอเคนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายนี้แรงเป็นพิเศษเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็เป็นอันที่แรงไม่เสร็จเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็ดีใจนะคะ ทุกคนที่ฝนตกเนาะดีใจมากๆอันนี้แรงเป็นพิเศษเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นอันที่แรงไม่เสร็จเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็ดีใจนะคะ ทุกคนที่ฝนตกเนาะดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ดีใจก็ไม่ได้กินข้าวเนาะทุกคนค่ะก็ไม่ได้กินข้าวนะแรงขึ้นค่ะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะทุกคนค่ะให้ทุกคนที่น้องๆเพื่อนๆค่ะดีแต่นางไม่มีลมเนาะ ทางบ้านใครตกบ้างเนาะทางบ้านใครตกบ้างคะทุกคนค่ะ หมดอายุแล้วค่ะหมดอายุไขแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีกนิดนะคะทุกคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่าจะเปิดให้ไหมคะทุกคนก็ตกมาเก้าวันแล้วเนาะเก้าวันนี้แล้วนะคะทุกคนแต่ทุกวันไม่แรงอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ว่าไหนบ้างเดี๋ยวจะจูนไปทางภูเรือค่ะทางภูเรือทางภูเรือมืดทางภูเรือไม่ตกค่ะแต่ทางภูกระดึงตกค่ะในจูนไปทางภูกระดึงสามสามวิครึ่งนะคะทุกคนให้ทุกคนชมดูเนาะว่าฝนบ้านจะตกแรงขนาดไหนค่ะแต่โชคดีนะคะทุกคนไม่มีฟ้าร้อง สวัสดีค่ะทุกคนตกแรงกว่าทุกวันนะคะทุกคนเราให้ทุกคนดูนะคะจังหวะช่วงบ่ายๆนางก็จะตกเลย ชาวนาก็จะได้ดำนาเราก็ดีใจกับชาวนานะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำนานะคะทุกคนค่ะเราก็ดีใจเขาเรียกต้นอันนี้ของเราจะตายแล้วล่ะค่ะทุกคนเขาเรียกอะไรเนาะเขาเรียกอะไรบ้างเราก็ลืมชื่อค่ะทุกคนนะคะทุกคนค่ะ ดอกแคเราก็คน คือเมืองเลยเนาะ แต่ทางไม่รู้ทางหนองหินไม่น่าจะตกเลยค่ะทุกคนทางหนองหินฟ้าสว่างปึ๊บเลยค่ะทุกคนดูดิ เนาะฟ้าสว่างปึ๊บเมืองเลยก็ฟ้าสว่างน้ำสามวิครึ่งนะคะทุกคนให้ทุกคนชมดูเนาะว่าฝนบ้านจะตกแรงขนาดไหนค่ะแต่โชคดีนะคะทุกคนไม่มีฟ้าร้องไม่มืดค่ะทุกคนทางเมืองเลยก็ไม่มืดนะคะทุกคนค่ะเราจะให้จูนให้ดูเนาะอันนั้นคือทางเมืองเลยนะคะเห็นฟ้าท้องฟ้าสว่างสว่างนะคะดอกไม้สวยสวยแต่ไม่สวยหรอกค่ะพูดเล่นนะคะทุกคนไม่สวยเลยไม่มืดค่ะทุกคนทางเมืองเลยก็ไม่มืดนะคะทุกคนค่ะเราจะให้จูนให้ดูเนาะอันนั้นคือทางเมืองเลยนะคะเห็นฟ้าท้องฟ้าสว่างสว่างนะคะดอกไม้สวยสวยแต่ไม่สวยหรอกค่ะพูดเล่นนะคะทุกคน ไม่สวยเลย สวัสดีค่ะทุกคนตกแรงกว่าทุกวันนะคะทุกคนเราให้ทุกคนดูนะคะจังหวะช่วงบ่ายๆนางก็จะตก สวัสดีค่ะทุกคนตกแรงกว่าทุกวันนะคะทุกคนเราให้ทุกคนดูนะคะจังหวะช่วงบ่ายๆนางก็จะตก สวัสดีค่ะทุกคนตกแรงกว่าทุกวันนะคะทุกคนเราให้ทุกคนดูนะคะจังหวะช่วงบ่ายๆนางก็จะตกเรื่อยนะคะทุกคนเนาะทุกคนค่ะดูดิกล้วยก็ชอบน้ำนะคะทุกคนเห็นกล้วยชอบน้ำไหมนู่นกล้วยนะคะทุกคนดอกไม้สวยสวยแต่ไม่สวยหรอกค่ะพูดเล่นนะคะทุกคนไม่สวยเลย พี่ๆน้องๆเพื่อนๆจ๋านนเห็นไหม ต้นค่ะเพราะว่าถ้าไม่ดีใจก็ไม่ได้กินข้าวเนาะทุกคนค่ะก็ไม่ได้กินข้าวนะแรงขึ้นค่ะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะทุกคนค่ะให้ทุกคน นี่ก็หยุดลงอีกแล้วค่ะทุกคนหยุดลงเดี๋ยวก็ แรงขึ้นค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ หยุดลงนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเปิดให้ไหมคะทุกคนก็ตกมาเก้าวันแล้วเนาะเก้าวันนี้แล้วนะคะทุกคน